รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ของ นางภดารัตน์ พรหมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว สรุปผลการปฏิบัติงานเฉพาะในรอบครึ่งปีที่แล้วมา วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 สายงานผู้บริหารสถานศึกษา มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดให้มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการเรียนรู้ของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 โรงเรียนบ้านหนองบัวได้รับการประเมินภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน และมีผลการประเมินผ่านในระดับดีมาก ทุกมาตรฐานตัวชี้วัดทั้งระดับปฐมวัยและขั้นพื้นฐาน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีแนวคิดหลักในการบริหารจัดการคือการทำงานแบบมีส่วนร่วม โดยการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติของบุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกระดับและทุกฝ่าย รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้หนองบัว สตรอง 4Q โมเดล ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านหนองบัว มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีการสอนแทรกเข้าไปในทุกๆ รายวิชาอาทิ เช่น วิชาการงานอาชีพ ผู้เรียนก็จะได้ฝึกอาชีพ ได้ปลูกผักสวนครัว และประกอบอาหารที่หลากหลายเมนูได้ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ตรงตามหลักสูตรกำหนด เหมาะสมกับสถานการณ์ และทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และบรรลุวัตถุประสงค์ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประจำ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและชุมชน เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการระดมทุนจากชุมชนและเครือข่าย ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณในการพัฒนาโรงเรียนจากเทศบาลตำบลผักตบ หรือองค์กรภายนอก รวมถึงการได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถและทักษะ มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหาร อบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา อบรมบุคลากรด้านความปลอดภัยของสพฐ.
งานนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 3 โรงเรียนบ้านหนองบัว ได้ปฏิบัติตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ การเสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ผ่านการฝึกปฏิบัติจริงในสหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน ร้อยมาลัยขายในชุมชน การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โรงเรียนขนาดเล็กประสบปัญหาในการจัดการเรียนการสอนวิชาที่ไม่ใช่กลุ่มสาระหลัก เช่น ประวัติศาสตร์ เนื่องจากมีครูผู้สอนจำนวนจำกัดและขาดความเชี่ยวชาญในวิชานั้นๆ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการเรียนการสอน จึงนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาโดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบฐานความรู้ในช่วงภาคบ่ายของแต่ละวัน การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวให้ความสำคัญโดยบูรณาการวัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทยเข้ากับการเรียนการสอนส่งเสริมทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สร้างบรรยากาศที่เปิดกว้าง นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนผ่านการเรียนรู้ คีตมวยไทยเพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่แจ่มใส การลดภาระการประเมินในโรงเรียน เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะจะช่วยให้ครูและบุคลากรมีเวลาทุ่มเทให้กับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้มากขึ้น เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมีแนวทางหลักคือการปรับปรุงกระบวนการประเมิน เช่น ลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อน ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยและลดความถี่ในการประเมิน นอกจากนี้การพัฒนาเครื่องมือประเมินที่ใช้งานง่าย และการอบรมบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการประเมินก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เพื่อให้การประเมินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด การสื่อสารและประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร โรงเรียนบ้านหนองบัวให้ความสำคัญกับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี นอกจากนี้โรงเรียนยังใช้สื่อดิจิทัล เช่น Facebook และกลุ่มไลน์เพื่อสื่อสารกับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านหนองบัวมุ่งเน้นการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย โดยส่งเสริมให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้อย่างต่อเนื่องผ่านแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่หลากหลาย โดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิทัล โรงเรียนได้ปรับปรุงห้องเรียนคอมพิวเตอร์ และระบบอินเทอร์เน็ตให้พร้อมใช้งาน เพื่อให้นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว โครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านหนองบัวให้ความสำคัญและมุ่งมั่นให้นักเรียนทุกคนได้รับอาหารที่มีคุณภาพและครบถ้วนทางโภชนาการ เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีและพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กๆ โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดเตรียมอาหารกลางวันให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พร้อมทั้งเน้นความโปร่งใสและตรวจสอบได้ โรงเรียนได้ดำเนินมาตรการเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก โดยมีการวางแผนเผชิญเหตุ กำหนดกฎระเบียบและจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับเด็ก เช่น การตรวจสอบสภาพอาคาร สถานที่และอุปกรณ์ต่างๆ มีการฝึกอบรมเด็กให้รู้จักป้องกันตัวเอง สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองบัวให้ความสำคัญกับสุขอนามัยและความสะดวกสบายของผู้ใช้ โดยดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข เพื่อปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมให้ทันสมัยและเป็นมิตรต่อผู้ใช้มากขึ้น การปรับปรุงครอบคลุมการเปลี่ยนอุปกรณ์สุขภัณฑ์ให้ทันสมัย เช่น เปลี่ยนโถส้วมเป็นแบบชักโครก ติดตั้งสายฉีดชำระและซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดเสียหาย โรงเรียนบ้านหนองบัวได้ดำเนินโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อป้องกันปัญหาเด็กออกกลางคัน โดยครูและบุคลากรได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนเพื่อศึกษาปัญหาส่วนบุคคลและสภาพครอบครัว จากผลการดำเนินงานที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้น แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของโรงเรียนบ้านหนองบัวในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสในการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพของสังคม ท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับโอกาสอันดีนี้ค่ะ